สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ 3 พฤษภาคม 2025 กันอีกครั้งนะครับ ต้นเหตุปัญหาของคริสเตียนอยู่ที่ความคิด ไม่ใช่การกระทำ ใจอยากทำดี แต่ก็ทำไม่ได้ตามที่ใจอยาก ใจไม่อยากทำบาป แต่ก็ทำตามความคิดที่ถูกครอบงำ ความคิดจึงเป็นสมรภูมิที่มองไม่เห็น การปรับเปลี่ยนความคิดจิตใจของเราเป็นส่วนสำคัญที่สุดของการดำเนินชีวิตคริสเตียนบนโลกที่เต็มไปด้วยอิทธิพลของความบาปและคำสาปแช่ง และกิเลสตัณหาทางฝ่ายเนื้อหนัง ซึ่งเปาโลได้กล่าวถึงในพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อที่ 2 ว่า อย่ากระทำตามระบบของโลกนี้ คือกิเลสโลกิยะตัณหาของเนื้อหนัง ซึ่งขัดแย้งต่อต้านกับพระวิญญาณ คือทางของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ แต่ให้มายอมรับการปรับเปลี่ยนโปรแกรมข้อมูลความคิดในสมอง ความคิดสติปัญญาแบบเดิม คือแบบเนื้อหนังตามกระแสของโลกเสียใหม่ เพื่อท่านจะสามารถรับรู้ว่าอะไรที่เป็นความต้องการของพระเจ้า อะไรที่ดีและอะไรที่ดียอดเยี่ยม สมบูรณ์แบบในสายตาของพระองค์ ตามแผนการของพระเจ้าในพระคริสต์ที่วางไว้ให้กับท่าน จะได้ฝึกฝนประพฤติตาม กระทำตามความคิดใหม่นั้น การรู้จักและเชื่อในความเป็นจริงของตัวตนใหม่ของเราในพระคริสต์จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตตามความจริงนั้น การเปลี่ยนแปลงความประพฤตินี้เกิดขึ้นเมื่อเราปรับเปลี่ยนความคิดของเราใหม่ด้วยพระคำความจริงของพระเจ้า การปรับเปลี่ยนความคิดหมายถึงการปรับเปลี่ยนวิธีคิดของเราให้สอดคล้องกับถ้อยคำความจริงในพระคัมภีร์ ซึ่งช่วยให้เรามองเห็นกระแสของโลก ระบบของโลกที่ถูกปกคลุมไปด้วยความบาปและคำสาปแช่ง และสามารถมองเห็นตัวเราเองตามความเป็นจริง ตามมุมมองของพระเจ้า จากพระคำคำสอนของพระองค์ที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิล ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 23 ถึง 24 ได้บอกว่า คำสอนนั้นยังสอนให้ท่านยอมให้พระเจ้าสร้างความคิดจิตใจของท่านขึ้นมาใหม่ คำสอนนี้ยังบอกอีกว่าให้สวมคนใหม่นั้นที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาเป็นเหมือนพระองค์ เพื่อจะได้มีชีวิตที่พระเจ้าชอบใจ เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ตามความจริงที่เรารับรู้จากคำสอนนั้น ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 10 ได้บอกว่า ท่านได้สวมใส่คนใหม่ที่พระเจ้ากำลังสร้างขึ้นมาใหม่ ให้เป็นเหมือนพระองค์ผู้สร้างมากขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าท่านจะรู้จักพระเจ้าเต็มที่ การศึกษาพระคัมภีร์และใคร่ครวญในถ้อยคำที่เป็นความจริงของพระเจ้า เป็นวิธีที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของเราได้ เมื่อเราปล่อยให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในใจของเราและนำทางเรา เราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในวิธีคิด และค่อยๆปรับเปลี่ยนความประพฤติของเราให้สะท้อนถึงพระลักษณะของพระคริสต์มากขึ้น ในพระธรรม2โครินธ์บทที่3ข้อที่18ได้กล่าวว่า พวกเราทุกคนที่ไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว ก็มองเห็นสง่าราศีขององค์เจ้าชีวิต เหมือนกับดูจากกระจก เรากำลังถูกเปลี่ยนให้เหมือนกับพระองค์ ทำให้เรามีสง่าราศีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้มาจากองค์เจ้าชีวิตผู้เป็นพระวิญญาณ พระเจ้าอวยพระพรครับ